นะโรตัปปัญจมะยูนิกขันโตจิตายาทภะปะฏิณุเลตตวะปารมีสัพพะปุสสะทวีวุฒามเกเตนะสะเจวะเจนะโหตุเตตยามังคะระ

สีตังสุตโนสุมาหโตจตุยตังธร a มะจาริสุภะตาสีังธมะธรรมจาธรรมัสีตัาสิตังปรรมะสีังมโนธรรมะญาทิเทติธรรมะสีตังสีตังมิกลตวานาปันสติสีตัง พุทธานุภาเวนัสทาศสุขีพวันตุเจ้าพวตุสัพพะมันญาตะณะนจุตตาพิรุตตาภะปัมมานุภาเวนัสทาศสุขีพวันตุเจ้าพวตุสัพพะมันญาตะณะ์จุตตาพิรุตตาภะปัมมานุาเวนัสทัศนิ nặng không được, thở không đi, cái mẹ không? Nè, kéo kéo nám, เที่ยวครับเกยวน้ำเยนให้พระยกยกลังมาเลยบอกบอกเล็กหน่อยยกลังมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว